ร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate เจ็ดมีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่น วี ไอ พี Server rate เจ็ดขั้นต่ำยี่สิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny อ่ะเราห่างหายจาก map นี้กันไปนาน เนื่องจากพี่ไม่แน่ใจว่า map นี้จะถูกปิดหรือเปล่า พี่ก็เลยไม่ทำคลิปต่อนะครับอ่ะจะกลับมาทำคลิป วันนี้พี่จะมาทำ อ่าสอนวิธีการฟาร์มด้วยคลาส Angel ถ้าใคร ดวงยังไม่ดี เราได้คลาสนี้มาก็ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันครับ พี่จะแนะนำวิธีฟาร์มเลย เริ่มต้น เนี่ยฟาร์มตรงเนี้ยเหมือนเดิม อย่างที่พี่เคยพี่เคยพูดไป พี่จะขอข้ามไปจนถึงเอ่อข้ามมา นี่มาบอสตัวนี้เลยแล้วกัน นี่ นี่เอ่อ ซีคิงพี่เกือบลืมชื่อมันไปแล้ว เนื่องจากเวลานานจัด พี่แนะนำให้ strength มีประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าถึงหนึ่งแสนครับ อันนี้อย่างขั้นต่ำนะ นี่ นี่ แล้วก็ของสวมใส่ ถ้าใครพอมีแล้วก็แนะนำเป็นพวกอัตราการหลบ พวกลด damage แล้วก็พวกเพิ่ม damage ครับ เอ่อ คลาสเนี้ยจะใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลย relic สำหรับที่พี่คิดนะ จะมีพวกเนี่ยใช้ได้หมดทุกอย่างในในเกมเลย ก็คือเพิ่ม damage อัตราหลบ เพิ่มอัตราคีดูดเลือด หรือว่าลด damage แต่สิ่งที่พี่แนะนำก็คือเป็นพวกดูดเลือดครับนี่ พวกไอ้ Stinger หรือว่าเป็น Dark Rose แต่ถ้าใครมีพวก Dark Rose แล้วก็น่าจะไม่ได้ใช้คลาส Angel แล้ว เนื่องจากบอสท้ายๆมันจะเข้าใกล้ยาก ถ้าเราไปฟาร์มแล้วเข้าใกล้มัน มันก็จะ skill ใส่เรา แล้ว Angel มันเป็นคลาสที่ใช้ skill ระยะใกล้ เราต้องไปชิดตัวบอส มันก็จะตาย ถ้าเราเข้าไปใกล้มัน ฉะนั้นพี่แนะนำเป็น ของดูดเลือดไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะเป็นของนี่ฮาโร่ไม่ก็เป็น Warrior Emblem คือลด damage กับอัตราหลบเพิ่มอัตราหลบนะ อย่างแรกเลยซีคิงแนะนำให้มีประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน นะครับสำหรับ strength นี่ strength เดี๋ยว พี่หลงหลงลืมลืมแล้วนี่ strength นี้มีเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันถึง หนึ่งแสน แต่เราก็จะตายอ่ะ เราก็จะตายเหมือนกันนะ ถ้าเราเข้ามาใกล้ๆมันแล้วโดนตี เนื่องจากว่า ช่วงที่ strength เรา เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยเลือดเราจะน้อย แต่ถ้าใคร rebirth มาแล้วยังใช้คลาสนี้อยู่ก็ แนะนำให้ฟาร์มเวลให้นำจากการ rebirth มาหน่อยนึง เพื่อที่เราจะได้มีเลือด เยอะ เราจะได้มาตีบอสได้สบายอ่า พอเราตีตรงนี้เสร็จอ่า พี่แนะนำให้มาฟาร์มโซนิกต่อ นี่ ตรงนี้เลย อ๋อโทษทีพี่โดนตก บอสโซนิกพี่แนะนำให้สำหรับคลาส Angel ก็ มี strength ประมาณ แสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหรือว่าสองแสน อ่าแต่ถ้าตีสบายหน่อยก็ประมาณ สามสี่ แสนครับ ก็จะช่วยเออก็จะทำให้เราฟาร์มตัวเนี้ยง่ายขึ้นเออต้องพูดนี้ดีกว่า skill damage หลักของมันก็จะมี skill R กับ skill F ครับ skill R กับ skill F นะ แต่วิธี combo พี่แนะนำให้ล็อกเป้านะ แล้วก็เข้าไปต่อยอย่างเงี้ย กด R เนี่ย พยายามเล็งให้ skill ให้โดนนะ เรากด E ได้ E จะเป็น skill ต่อยระยะใกล้ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูแป๊บนึง ต่อยอย่างเงี้ย เราสามารถกดพร้อมกันได้นะ อ่า เดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูชึบ อ่ะพอตัวนี้แล้วกัน ง่ายๆเลย เนี่ย เราจะกด R กับ F พร้อมกันปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ทำไม่ได้แล้วเหรอ ตัวทีเกิดผิดพลาดนิดหน่อย อ๋อ มันเป็น skill ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้แนะนำให้เป็นให้เราเข้าไปต่อยมันก่อน พุ่งไปต่อยบอสชึบนี้ พอมันล็อกปุ๊บแล้วกด E อ่ะ มันจะต่อยสอง skill ได้ จะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น ต่อมา บอสที่พี่แนะนำให้ฟาร์มก็เป็นยุงครับ พี่ยังไม่แนะนำให้คลาสนี้ไปฟาร์ม Phoenix นะ แต่ถ้าใครอยากได้ relic ของมันก็แนะนำให้ไปฟาร์มก่อน พี่จะทำไปอย่างรวบรัด เนื่องจากว่าพี่แนะนำเรื่อง strength ไปหลายรอบแล้ว strength จะใช้ไม่ต่างกันมากครับสำหรับเกมนี้นะ คลาสแต่ละคลาสจะใช้ strength ไม่ต่างกันมาก นอกจาก คลาส legend ขึ้นไปจะใช้จะใช้ strength ที่ต่างกัน ง่ายก็คือแนะนำให้ ทุกคน สุ่มคลาสระดับ rare ขึ้นไป แต่ถ้าใครเกลือก็ใช้พวก Esper ฟาร์มได้ครับ วิธีฟาร์มง่ายๆเลยนี่ strength ยุงอ่ะเมื่อกี้พี่เริ่มพูดไปพี่ไปบ่นอะไรอยู่ไม่รู้ strength ที่ก่อนที่จะมาตียุงสำหรับคลาส Angel พี่แนะนำให้มีประมาณ สี่แสนขึ้น สี่แสนขึ้นไปนะ สี่ สี่แสนไม่ก็สามแสนห้าก็มาตีก็ได้ลองดู ให้เราวนฟาร์มไปก่อน ซีคิงกับ โซนิกแล้วก็ยุงอ่ะพอเรามี strength ประมาณ แปดแสนขึ้นไปเราจะใช้เจ็ดแสนห้าตีด้วงยากนะ มีประมาณแปดแสน แปดแสนขึ้นไปแปดแสนอย่างต่ำแปดแสนนะ ให้มาตีด้วงต่อครับนี่ฟาร์มด้วงตรงนี้เลย แต่ถ้าใครอยากไปฟาร์ม Phoenix ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะใช้เวลานานเนื่องจากว่า Phoenix มันมี skill ที่ตัวเอ ลอยตัวเองขึ้นไปแล้วเปิดพลังรอบๆต่อมาวิธีตีด้วง วิธีตีด้วงสำหรับครั้งนี้ให้เราหลบ ท่าโดดไปให้ได้ เรื่องต่อยนี่ยังไงเราก็โดนอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปหลบมันนี่ตีด้วงกด R ล็อกปุ๊บเนี่ยกด E ต่อ ยังไงก็โดนสอง skill เห็นไหม สำหรับบอสโกคิสึพี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำ ประมาณ สักสาม สามถึงสี่ล้านอะสำหรับใครที่มีเพื่อนช่วยนะ แต่ถ้าใครมี ที่ถ้าใครไม่มีเพื่อนช่วยก็แนะนำเป็น ห้าล้านครับ ถ้าเราต้องโซโล่นะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปเซิร์ฟปกติ ส่วนมากก็จะมีคนมาตีอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนเวลแรกๆ เขาก็จะมาตีโคคิสึเหมือนกัน แนะนำให้เราลองชวนเขาเข้าตีดูอ่ะแล้วก็ให้เขาช่วยฟาร์ม แล้วก็ช่วยเขาฟาร์มเหมือนกัน นี่ นี่เลย ฟาร์มจนได้ strength ประมาณสิบล้าน แล้วก็ไปฟาร์ม โบลอต่อ ขั้นต่ำตรงนี้ประมาณห้าล้านนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครรีบแล้วก็ยอมตายได้หลายๆรอบก็สี่ล้านเจ็ด สี่ล้านเจ็ดแสน ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวพี่ตัดไปตรงโบลอสแล้วก็บอกวิธีตี ง่ายๆสำหรับบลอส คาร์ด Angel พี่แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็คือ ขั้นต่ำสุดก็คือประมาณเจ็ดล้านขึ้นไปขั้นต่ำนะ แต่มันจะตีนานแต่ถ้าใครฟาร์มแบบตรงนู้นวน loop ตรงนู้นชิวๆได้ก็ประมาณสิบล้านครับเหมือนเดิมเลย แต่สำหรับคาร์ด Angel พี่แนะนำให้มีสักสิบสามล้านนะสิบสองถึงสิบสามล้านอ่ะเราจะตีโบลอสง่ายขึ้นงั้นถ้าสิบล้านมาตีมันจะนาน อันนี้พี่ strength เยอะแหละ มันก็เลยตีแป๊บเดียว ตีโบลอสเหมือนเดิมนะครับมันจะมีสาม phase phase แรกที่เป็นวิ่งไล่ต่อยเรา phase ที่สองก็จะมีปล่อยบอลพลัง phase ที่สามคือ phase สุดท้ายก็จะปล่อยคลื่นพลังกับบอลพลังใส่เราครับ ต่อมาบอสชาลันโค พี่จะไม่ตัดละกันตรงนี้ บอสชาลันโค คาร์ด Angel จะตียากมากเนื่องจากว่าเราต้องเข้าประชิด แล้วไอชาลันโคเนี่ยมันตีโดน มันมันต่อยเราได้แล้วก็มี skill เนี่ย skill เอ skill ต่อยมาจริงจังมันเนี่ยเห็นไหมมันต่อยที่เราประมาณเอ้ยมันต่อยเราทีประมาณเดี๋ยวพี่ลองปิด เนี่ยสามแสน อ่าแต่พอเรากด awake มันจะลดเหลือสองแสนเก้า แต่ลดไม่เยอะหรือเมื่อกี้ลดเหลือเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีตีตัวเนี้ยพี่แนะนำให้เราวิ่งมา skill แล้วถ้าเราตายเราก็บินรีบบินมาต่อยต่ออย่างนั้นเลย strength ขั้นต่ำของคาร์ด Angel ไปตีชาลันโคก็ สี่สิบล้านขึ้นครับ สามสิบล้านก็ไหวนะแต่ว่าเราจะตายบ่อยแล้วก็ตีนาน ตามนี้เลย ต่อมาบอสไซโคสบอสไซโคส แนะนำให้มี strength ขั้นต่ำก็ ประมาณร้อยล้านขึ้นไป ขั้นต่ำนะประมาณด้วย <laughs> แต่ถ้าอยากตีแบบ ง่ายๆสบายๆก็สองร้อยล้านครับ แต่ถ้าใครอยากมาตีเลยรีบฟาร์มมาตีก็สักเก้าสิบล้านก็พอได้แล้วครับแต่ว่าจะนานนะ นี่เลย พี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้คลาสนี้ฟาร์มเท่าไหร่นะถ้าเราอยากไปฟาร์มแบบ ฟาร์มไกลๆอ่ะฟาร์มเวลเยอะ เวลฟาร์มเวลเร็ว อ่า อันนี้มันทำไมมันตีพี่ไม่โดน <laughs> ที่พี่ไม่แนะนำคลาสนี้เนื่องจากคลาสระยะประชิดตายง่ายมันจะทำให้เราเสียเวลาที่ต้องโดดโดดเนี้ยแล้วก็โดดไปต่อยเห็นนะ มันจะเสียเวลาแต่ถ้าเราใช้คลาสพวกคลาสบินคลาส Esper หรือ Dark Esper อ่ะเราจะไม่นับ Phoenix เนื่องจากมันเป็นคลาส regen นะ แนะนำให้ใช้คลาสพวกนั้นดีกว่า จะฟาร์มง่ายกว่า นี่เลยตรงนี้ขั้นต่ำประมาณร้อยล้านขึ้นไปนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนล่อนะแล้วเราก็ไปต่อยมันฟรีๆ อ่าต่อมาบอสไบฮิริ อ่ะเมื่อกี้พี่เผลอข้ามไปโทษที ขั้นต่ำเลยครับสำหรับคลาสนี้ก็สี่ร้อยล้านขึ้นไปครับ เราจะไม่ใช้สามร้อยล้านเนื่องจากจะตีไม่ไหว แต่ขั้นต่ำก็เราสามร้อยล้านก็มาตีได้เหมือนกันครับแต่ว่าจะใช้เวลานานอย่างที่บอกไปเลยยิ่ง strength เราน้อยเรารีบรีบมาฟาร์มมันจะใช้เวลานานมาก บอสบาฮิริจะสู้ง่ายกว่าพวกไซโคสกับชารันโค อันนี้สำหรับที่พี่คิดนะ เนื่องจากว่าไอ้ skill ปาดาบมันอะมีโอกาสไม่โดนเราเยอะมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าไอ้บอสตรงเนี้ยมันฟาร์มง่ายกว่า ต่อมาบอสแค่ตัวห้าตัวเลือด ห้า บี พี่คิดว่าบอสตัวเนี้ย ตรงเนี้ย เราจะได้ตังค์เนี่ยตรงเนี้ยพี่แนะนำให้เราเก็บตังค์ตรงเนี้ยไปซื้อ spin สุ่มดีกว่า หาคลาสที่ ดีๆอ่ะอย่างพวก Dark Esper เผื่อใครไม่ได้ class legend เลย อ่าตามนี้เลย Strength ถ้าจะใช้ตีแคร์สำหรับ class Angel พี่แนะนำให้มีขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง บี ขึ้นไป หนึ่ง บี เลยนะ เนื่องจากว่าเลือดมัน ห้าพัน ล้าน แต่ไอ้บอสบาฮิริเลือดแค่ สองพัน ล้านนะ มันทำให้เราตีนานมาก ถ้าเรามี strength ไม่ถึง หนึ่ง บี แต่ถ้าใครถามว่าไม่ถึง หนึ่ง บี ได้ไหมก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับ แต่ใช้เวลานานนะ แล้วเราก็จะตายด้วย เนื่องจากไอ้ skill ปักดาบมันอะหลายฮิตมากเลย แล้วก็ทีละ ห้า ล้าน อย่างที่เราคุ้นเคยเห็นไหมเนี่ย เรามี skill ลด damage นะ ก็เลยกลายเป็นสามล้านแปด เรากด G อ่ะ มันก็เลยลด damage ตามนี้เลย แล้วก็บอสท้าย อ่ะ เรามาพูดถึงบอสท้าย บอสท้ายสำหรับคราวนี้พี่ไม่ยังไม่แนะนำให้ไปตีนะครับ ไม่ว่าจะ strength เท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากเอาไปบวกบอสแบบมันๆก็ strength สัก ห้า บี อ่ะ สอง ประมาณ สามถึง ห้า บี ประมาณนี้ แล้วก็จะตีบอสตัวท้ายไหว เกมนี้ ทางผู้พัฒนาได้ประกาศแล้วว่าเขาจะลองทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ประมาณอีกสักหลายๆเดือน แล้วก็มีการแนะนำ ให้แนะนำว่าให้เขาอัปเดตยังไง ก็คือประมาณว่า มี ความคิดเห็นแบบไหน อยากแนะนำให้เราอัปเดตไปทางไหนประมาณนี้แอดมินบอกมานะ ให้เราไปพิมพ์แนะนำเขาในช่อง ช่องชื่ออะไรเนี่ยพี่จำไม่ได้ละ ไม่ใช่ channel เขานะ ใน Discord อ่ะ แล้วก็ถ้ามีประกาศอัปเดตวันไหน พี่จะรีบมาบอกนะครับ เรื่อง Sneak Peek พี่ก็โพสต์ในชุมชนไปแล้ว นะ แนะนำให้ทุกคนลองไปดู สำหรับนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็พี่มี stream ทุกๆ สี่โมงเย็น อัพคลิปทุกๆ สิบโมง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ลิงก์ลิงก์ Discord อยู่ใต้ใต้คลิปเลยนะ